สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอยุธยาครับ เป็นครอบครัวของนายสมนึกและนางมณี ทั้งคู่อยู่กินกันมามีลูกด้วยกัน2 คน คนโตเป็นผู้ชาย คนเล็กเป็นผู้หญิง ใครๆก็มองว่าครอบครัวนี้ดูอบอุ่นและคงมีความสุขกัน ถึงแม้จะเป็นครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจน แต่ทั้งคู่มีความมุ่งมานะ รู้จักทำงานและเก็บออม ตั้งใจส่งให้ลูกได้เรียนหนังสือ ลูกชายเรียนจบชั้นป.6 พ่อแม่เห็นว่าลูกคนอื่นๆที่ไปบวชเนี่ยได้ดิบได้ดีมีการศึกษากัน พ่อแม่ก็คิดกันว่าหากลูกชายเราได้บวชโตขึ้นเขาก็จะได้ไม่เป็นเด็กเกเรด้วย พ่อกับแม่ก็เลยถามลูกชายว่าอยากบวชไหม ลูกชายก็ตอบว่าอยากบวช ในที่สุดก็พาไปบวช พาไปฝากกับหลวงพ่อให้พาไปเรียนหนังสือ ส่วนละไมลูกสาวคนเดียวนั้นพ่อกับแม่ก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือเอง หลังจากละไมเรียนจบปริญญาตรีก็มีผู้ชายมาสู่ขอ พ่อกับแม่เห็นว่าลูกสาวก็โตพอแล้วเรียนจบแล้วจึงยอมให้แต่งงาน มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของคนทั่วไปทั้งหลาย แต่ชีวิตคู่ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นเสมอไป มันก็มีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดา ในกรณีของละไมก็เช่นเดียวกัน สามีของละไมนั้นนับได้ว่าเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง ไม่กินเหล้าเมายา ไม่เที่ยว ไม่เล่นการพนัน เป็นคนขยันขันแข็งเอางานเอาการ หลังจากแต่งงานได้ไม่นานละไมก็ตั้งท้อง จุดนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นการกระทำกรรมของละไม ที่บ้านของเธอเนี่ยเลี้ยงไก่ไว้เยอะพอสมควร ในช่วงที่ละไมตั้งท้อง ละไมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรมาดลจิตดลใจที่ทุกครั้งเวลาละไมเอาข้าวไปหว่านให้ไก่กินนั้น เธอมีความรู้สึกว่าชงเกลียดชงชังไก่ขึ้นทุกที ละไมจะจับไก่มาตีมาฆ่าแทบทุกวัน และเป็นแบบนี้ตลอด9 เดือนที่เธอตั้งท้องอยู่ ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่รู้สึกว่าเวลาเห็นไก่เนี่ยก็อยากจะเอาไม้ไปไล่ตีทุกครั้ง หลังจากคลอดลูกคนแรกได้เกือบปี กรรมก็ค่อยๆไล่ตามสนองเธอแบบไม่รู้ตัว เธอเริ่มมีปากเสียงกับสามีบ่อยครั้ง จนในที่สุดก็ต้องเลิกรากันไป ก็ละไมรู้สึกว่าอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วไม่มีความสุข ประกอบกับละไมคิดว่าตัวเองนี้มีหน้าตาดี คงจะหาสามีใหม่ได้ไม่ยากนัก และเหตุการณ์ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อละไมเลิกกับสามีเพียงไม่กี่เดือน ก็มีผู้ชายคนใหม่เข้ามาจีบ ก็ชอบพอกัน จนที่สุดทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกัน สามีคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ ชอบเที่ยวอวดร่ำอวดรวยใช้เงินเก่งชอบเล่นการพนันแถมยังดื่มเหล้าอีกด้วยทุกอย่างแทบจะตรงข้ามกับสามีคนแรกของเธอก็ว่าได้ แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเธอถึงเลือกที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้การอยู่ร่วมกันกับสามีคนที่สองนี่แรกๆก็ดีแต่พอเวลาผ่านไปเพียง3 เดือนเท่านั้นสามีคนนี้ก็เริ่มออกลาย เริ่มต้นจากการกินเหล้าบ่อยขึ้นเล่นการพนันแล้วก็กลับบ้านดึก ทุกครั้งที่สามีเมามาก็มักจะทะเลาะเสียงดังกันเป็นประจำบางครั้งก็ด่าทอเธอว่าเป็นคนไม่ดีแล้วก็ยังมีคำด่าอีกมากมายที่ทำให้เธอเจ็บใจอยู่เป็นประจำ บางครั้งก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบตี แรกๆเธอก็พยายามคิดว่ามันก็แค่ครั้งแรกครั้งสองเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าการทุบตีการลงไม้ลงมือจะมากขึ้นและก็บ่อยขึ้นเรื่อยๆจนเนื้อตัวของเธอนั้นเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียว พ่อกับแม่ของละไมเห็นเช่นนั้นแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ได้แต่พยายามตักเตือนให้ละไมนั้นคอยระมัดระวังตัว แต่ละไมก็ยังคงถูกทุบตีอยู่เหมือนเดิม พ่อแม่ของละไมก็เห็นว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ลูกสาวของตัวนี่ไม่ปลอดภัยเป็นแน่จึงขอให้ละไมเลิกกับสามีคนนี้เสีย แต่ตัวละไมเองก็ไม่ยอมเลิก พ่อกับแม่ก็เลยต้องไปขอให้พี่ชายของละไมที่บวชเป็นพระเนี่ยมาช่วยอบรมสั่งสอน แต่ไม่ว่าพี่ชายจะพูดยังไงอบรมยังไงละไมก็ไม่ฟังและไม่ยอมเลิกกับผู้ชายคนนี้ ละไมยอมให้เขาทุบตีด่าว่าอยู่แบบนี้วันแล้ววันเล่าเจ็บแล้วเจ็บอีกไม่ยอมหนีไปไหนถึงจะถูกทุบตีอยู่แบบนี้ละไมก็ยังคงไม่ยอมเลิกรา บางครั้งละไมถูกสามีทุบตีถึงขั้นนอนซม จนพ่อกับแม่เนี่ยต้องพาไปรักษาแต่พอหายจากการบาดเจ็บละไมก็ยังคงกลับมาอยู่กับผู้ชายคนนี้ต่อไป ละไมทนเจ็บอยู่อย่างนี้เป็นเวลาเกือบปีจนเธอได้เห็นทางสว่าง เมื่อเธอถูกทุบตีอาการสาหัสถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาล ในช่วงที่นอนรักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น ก็มีเวลาครุ่นคิดพิจารณาถึงการกระทำต่างๆที่ผ่านมาในอดีตเธอจึงได้รู้ว่าการที่เธอถูกทุบตีครั้งแล้วครั้งเล่าก็คงจะเป็นกรรมที่เธอเคยกระทำเอาไว้กับไก่ที่เธอนั้นเคยเอาไม้ตีไก่และฆ่าไก่เป็นประจำตอนที่เธอตั้งท้องหากนับเวลาในช่วงที่เธอทุบตีไก่ก็พอๆกันกับที่เธอมาอยู่กับสามีคนนี้ หลังจากที่คิดได้อย่างนั้นแล้วเธอจึงตั้งจิตปรารถนาว่าหากเป็นเพราะกรรมนี้จริงก็ขออโหสิกรรมหากหายป่วยแล้วจะขอไปปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นเวลา7 วัน และขอให้ตัวเองได้เห็นทางสว่างของชีวิตด้วย หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอาการของเธอก็เริ่มดีวันดีคืนจนหายดี เมื่อละไมออกจากโรงพยาบาลเธอก็ไปปฏิบัติธรรมตามที่ตั้งใจไว้ มาถึงจุดนี้เองถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่ง เมื่อเธอได้ขอเลิกกับสามีและมุ่งมั่นที่จะประพฤติตนให้อยู่กับความดีอยู่กับธรรมะ เพราะได้ประสบกับตัวเองแล้วว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีอยู่จริง สำหรับความชั่วนั้นหลายคนอาจทำชั่วมาบ้างไม่มากก็น้อย แต่หากเราไม่พยายามที่จะลดละความชั่วเหล่านี้ออกไปจากจิตใจให้หมด สักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาหาตัวเรา การทำความดีนั้นไม่สูญเปล่าหากทำเมื่อใดก็ถูกเมื่อนั้นทั้งผู้กระทำและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในทางตรงกันข้ามหากเราทำแต่ความชั่วเมื่อใดยิ่งทำชั่วมากเท่าไหร่ความทุกข์ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ความชั่วนั้นไม่เคยทำให้ใครประสบแก่ความสุขอันแท้จริง ความดีต่างหากที่เป็นต้นตอของความสุข หากอยากจะประสบแต่ความสุขก็จงเลือกที่จะทำแต่ความดีตั้งแต่วันนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป นี่คือสิ่งที่คุณละไมสำนึกได้และได้เห็นกฎแห่งกรรมที่ตัวเองกระทำไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเพราะว่าชาตินี้เธอได้รับกฎแห่งกรรมนั้นแล้วครับ กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ